สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทอง มากราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้เมตตาพวกเราค่ะ แม่กิ่งเองก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ได้เมตตาพวกเราเสมอมา แล้วก่อนอื่นแม่กิ่งเองขอกราบขอบพระคุณแม่นาค่ะ พอดีวันนี้อาหารเด็กๆหมด แม่กิ่งก็เลยไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะ ที่ได้เมตตาพวกเราครอบครัวตระกูลทองเสมอมา ถ้าไม่มีแม่นาคอยช่วยเหลือเด็กๆก็คงจะไม่มีโอกาสได้กินอาหารดีๆอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้แม่กิ่งแกะปลาเส้นให้ แกะปลาเส้นออกให้กิน ก้มหน้าก้มตากินกันใหญ่เลยสี่คนนี้ ส่วนกลุ่มข้างหลังไม่กิน เล่นก่อน ขอเล่นก่อนแม่ พวกหนูดีใจแม่ ดีใจที่มีผู้ใหญ่เมตตาพวกเรามา เนี่ยค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณแม่นามากๆเลยค่ะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆก็ขอให้แม่นาแล้วก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปค่ะ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็ขอให้แม่นามีสุขภาพแข็งแรงค่ะ เด็กๆมีความสุขมากมายที่ได้กิน ไม่ว่าจะกินอาหารหรือว่ากินขนมเลียหรือว่ากินปลาเส้น เห็นพวกเขาก้มหน้าก้มตากินอย่างนี้ แม่กิ่งคิดว่าผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านก็คงจะชื่นใจค่ะ แม้กระทั่งอาหาร อาหารเด็กๆก็กินเก่งกันมากมาย เดี๋ยวแม่ให้อีกลูก นี่ค่ะ แม่ให้นะ กลุ่มข้างหลังก็อยากกิน กลุ่มในบ้านขอกินก่อนนะแม่นะ กินไปก่อนลูก กินไปก่อนไม่ต้องมาแกะแล้ว ไปกินที่แม่เอาออกให้โน่น ทองจันทร์เป็นคนแกะ ทองจันทร์เป็นคนแกะซองค่ะ เดี๋ยวต้องแกะออกให้ก่อน ไม่เอาลูก หนูไปกินที่แม่วางให้ป่ะ นะคะ กลุ่มนี้กินไม่เงยหน้าเงยตา มันอร่อยอร่อยมากมายเลยแม่ โดยเฉพาะทองหยดของเราค่ะ ข้างหลังก็เล่นกัน แม่ทองเพิ่ม แล้วก็ทองเติมทองเต็ม เล่นกันคึกคักคึกคัก แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ได้รับดูรับชมคลิปของเด็กๆครอบครัวตระกูลทองของเรา แล้วก็รักและเอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง แม่กิ่งเองต้องกราบขอบพระคุณมากค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ ที่ได้เมตตา เด็กๆครอบครัวตระกูลทองเสมอมา วันนี้แม่กิ่งซื้อมาเยอะเลยค่ะ แม่กิ่งซื้อมาห้าลัง เอ้ยหกลัง วันนี้ซื้ออาหารเปียกมา หกลังค่ะ แล้วก็มีปลาเส้นมีขนมเลีย เอ้า ทำไมนอนท่านี้อะลูก ข้างหลังเกเรรายการ นะทำไมนอนท่านี้ลูก ทำไมไม่มากิน น้องกินไปแล้วค่ะ กินปลาเส้นไปแล้ว ทองหยิบของเรา ตะมุ ปุ้ยมุ้ย ปุ้ยมุ้ย พอแล้วลูก พอแล้วปะ ไปกิน กินที่แม่แกะให้ปะ อ่ะ ขะเถิบเข้ามาใกล้ ทองหยด ทองหยดกับทองจันทร์ เดี๋ยวกินข้าวแล้วลูก เดี๋ยวกินข้าวนะ เดี๋ยวแม่ให้กินข้าวก่อน ปลาเส้นพอละ กินหมดแค่นี้ก็พอแล้วลูก เดี๋ยวแม่ให้กินข้าวนะลูกนะ เนี่ยค่ะ เด็กๆของเรา แม่ทองมาไม่กินค่ะ แม่ทองมาขอรับเล็บก่อนค่ะ ขอรับเล็บก่อนนะคะ อาทองแท่ง ทองแท่งจะแบกถุงไปไหนลูก ฮะ ทองแท่งจะแบกถุงไปไหน จะไปเล่ขายอะไร มุดเข้าไปในถุงค่ะ มุดเข้าไปในถุงแล้วก็หาทางออกไม่ได้ แล้วก็เดินเดินสะพายถุงไปแบบนี้ จะแบกถุงไปไหนลูก นี่ก็อ้อนแม่ตามเคย ทองมั่นของแม่เนี่ย หืม อ้อนแม่ทองมาได้ตลอด แม่ลูกคู่นี้ ปุยมุยปุยมุยของเรา ดูสิจะไปเป็นไหมเนี่ย หืม จะไปเป็นไหมเนี่ย ฮะ เนี่ยจะไปไหนจะสะพายไปไหน จะสะพายถุงไปไหนลูก ไหนทองหยิบทองหยอดทองหยอดเอาออกให้พี่เขาหน่อยสิ ทองหยอดเอาออกให้พี่ทองแท่งหน่อยสิลูก เอามามาแม่เอาออกให้มา แม่ออกให้นะ